หยุดก่อนครับ ถ้าในบ้านคุณมีของสี่อย่างนี้อยู่ ต่อให้ทำงานหนักแค่ไหน เงินก็ไม่พอใช้ ไม่ใช่เพราะดวงไม่ดี ไม่ใช่เพราะเจ้ากรรมนายเวร แต่เพราะคุณกำลังเลี้ยงอัปมงคลไว้ในบ้านโดยไม่รู้ตัว บางอย่างตั้งไว้เพราะกลัว บางอย่างตั้งไว้เพราะอยากรวยเร็ว บางอย่างตั้งไว้เพราะใครๆก็มีกัน แต่รู้ไหมครับ สิ่งที่ทำให้ชีวิตติดขัด ไม่ใช่ผี ไม่ใช่สิ่งลี้ลับ แต่คือความหลงที่เรายอมให้มันอยู่ในบ้าน วันนี้ผมจะพูดตรงๆ แรงๆ แบบไม่อ้อมค้อม ถ้าฟังจบแล้วคุณยังไม่สะดุ้ง แปลว่าคุณยังไม่พร้อมเปลี่ยนชีวิต วันนี้ผมจะพูดเรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินแบบตรงๆ บางอย่างที่เราคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ บางสิ่งที่เราคิดว่าดี แท้จริงแล้ว ถ้าเข้าใจผิด ใช้ผิด วางผิดที่ มันอาจกลายเป็นต้นเหตุของความทุกข์ ความขัดสน และหนี้สินไม่รู้จบ ก่อนจะฟังต่อ ขอให้ตั้งสติให้ดีนะครับ ผมไม่ได้พูดเพื่อให้กลัว แต่พูดเพื่อให้รู้ทัน เพราะในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ยึดติดวัตถุ แต่สอนให้พึ่งกรรมและจิตใจ ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่ใช่เป็นไปตามวัตถุ ไม่ใช่เป็นไปตามของขลัง และไม่ใช่เป็นไปตามความเชื่อที่ขาดปัญญา ทีนี้มาดูกันครับ สี่สิ่งอัปมงคลที่ไม่ควรตั้งบูชาในบ้าน 1. รูปปั้นหรือของบูชาที่ไม่รู้ที่มา หลายบ้านรับของมาจากคนอื่น ของเก่า ของโบราณ ของขลัง แต่ไม่รู้ว่าผ่านพิธีอะไรมา ไม่รู้เจตนาคนทำ ไม่รู้ว่าผูกพันกับความเชื่อแบบไหน ของบางอย่างถูกสร้างขึ้นจากความกลัว บางอย่างถูกสร้างขึ้นจากการบนบานแลกเปลี่ยน บางอย่างผูกกับความอยากได้ลาภแบบผิดทาง เมื่อเรานำมาตั้งไว้ในบ้าน ใจเราจะเริ่มพึ่งของมากกว่าพึ่งความดี เริ่มหวังโชคมากกว่าขยันทำงาน เริ่มขอมากกว่าสร้างเหตุ จิตแบบนี้เองที่ทำให้ชีวิตถอยหลัง ไม่ใช่เพราะของนั้นมีพลังลึกลับ แต่เพราะใจเราอ่อนแอ 2. สิ่งที่บูชาแล้วต้องแลก ถ้ามีใครบอกว่าต้องถวายสิ่งนั้นสิ่งนี้ ต้องแก้บนแพงๆ ต้องทำพิธีซ้ำๆ ไม่งั้นจะมีเคราะห์ ให้รู้เลยว่านั่นไม่ใช่หลักพุทธ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่เคยสอนให้ต่อรองกับบุญ บุญไม่ใช่การซื้อขาย ถ้าบูชาแล้วทำให้กลัว ถ้าบูชาแล้วต้องเสียเงินเกินตัว ถ้าบูชาแล้วชีวิตยิ่งเป็นหนี้ นั่นไม่ใช่มงคล แต่มันคือภาระ 3. สิ่งที่ทำให้ทะเลาะกันในบ้าน บางบ้านเถียงกันเรื่องของบูชา บางคนศรัทธา บางคนไม่เชื่อ สุดท้ายแตกแยก จำไว้นะครับ มงคลที่แท้จริงในพระพุทธศาสนา คือความสามัคคีในครอบครัว ในมงคลสูตรได้กล่าวถึงมงคลสูงสุดไว้หลายข้อ แต่ไม่มีข้อไหนบอกว่า ตั้งของขลังแล้วจะรวย กลับพูดถึงการไม่คบคนพาล การคบบัณฑิต การมีวินัย การทำงานสุจริต การดูแลบิดามารดา นี่คือมงคลแท้
ถ้าของสิ่งใดทำให้คนในบ้านทะเลาะ ของนั้นไม่ควรอยู่ในบ้าน 4. พระพุทธรูปที่ตั้งแบบไม่เคารพ บางบ้านเอาพระพุทธรูปไปวางต่ำกว่าศีรษะ วางใกล้รองเท้า วางปะปนกับของไม่เหมาะสม หรือวางเพราะอยากกันผี พระพุทธรูปไม่ใช่วัตถุกันภัย แต่เป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ถ้าตั้งไว้แต่ไม่เคยกราบ ไม่เคยระลึกถึงศีล ไม่เคยรักษาความดี นั่นคือการวางเปลือกแต่ไม่มีแก่น พระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ในรูปปั้น แต่ธรรมะอยู่ในใจคนที่ปฏิบัติ สิ่งที่ทำให้คนจนไม่ใช่ของในบ้าน แต่คือใจที่ขาดสติ ใจที่อยากได้เร็ว ใจที่ไม่อดทน ใจที่หวังพึ่งโชคมากกว่าลงมือทำ บ้านที่เต็มไปด้วยเครื่องราง แต่ไม่มีความขยัน ไม่มีความซื่อสัตย์ ไม่มีการออม ไม่มีศีล บ้านนั้นย่อมลำบาก ตรงกันข้าม บ้านที่เรียบง่าย มีพระพุทธรูปเพียงองค์เดียว มีศีลห้า มีความกตัญญู มีความพอเพียง บ้านนั้นคือมงคล ในหลักกรรมของพระพุทธศาสนา ความจนไม่ได้เกิดจากไม่มีของดี แต่เกิดจากเหตุแห่งการใช้ชีวิต ขี้เกียจคือเหตุหนึ่ง ฟุ้งเฟ้อคือเหตุหนึ่ง ไม่วางแผนคือเหตุหนึ่ง ไม่รักษาศีลคือเหตุหนึ่ง ถ้าอยากแก้เคล็ดจริง ๆ ไม่ต้องไปหาของใหม่ แต่ให้เอานิสัยไม่ดีออกจากบ้าน เอาความฟุ่มเฟือยออก เอาการพนันออก เอาเหล้าบุหรี่ออก เอาความโกรธออก แล้วแทนที่ด้วย ศีล สติ ความเพียร และการทำงานสุจริต นั่นแหละคือของมงคลที่แท้จริง บ้านที่สะอาด ใจที่สะอาด ย่อมนำพาชีวิตสะอาด อย่าให้ใครหลอกว่า ถ้าไม่บูชาสิ่งนั้นสิ่งนี้จะจน เพราะความจนไม่ได้มาจากการไม่บูชา แต่มาจากการไม่สร้างเหตุแห่งความเจริญ จำคำนี้ไว้ให้ดี วัตถุไม่มีอำนาจเหนือกรรม ของไม่มีอำนาจเหนือความดี พิธีไม่มีอำนาจเหนือความเพียร ถ้าในบ้านคุณมีสิ่งใดที่ทำให้กลัว ทำให้เสียเงินเกินตัว ทำให้ทะเลาะ ทำให้หลงงมงาย พิจารณาให้ดี บางทีการเอาออก อาจทำให้ชีวิตเบาขึ้นทันที เพราะมงคลที่แท้ไม่ใช่อยู่บนหิ้ง แต่อยู่ในหัวใจที่รู้ผิดรู้ชอบชั่วดี และเมื่อใจถูกทาง ต่อให้บ้านเล็ก เงินน้อย ชีวิตก็ไม่จน แต่ถ้าใจผิดทาง ต่อให้ของเต็มบ้าน ก็ยังรู้สึกขาดอยู่ดี เพราะเรื่องอัปมงคลที่แท้จริงไม่ใช่ของที่มองเห็นด้วยตา แต่คือพลังความคิดที่เราเลี้ยงไว้ทุกวัน หลายบ้านเอาของแปลกๆเข้ามาหวังให้ค้าขายดี หวังให้ถูกหวย หวังให้ปลดหนี้ แต่ไม่เคยเอานิสัยผัดวันประกันพรุ่งออกไป ไม่เคยเอาความฟุ่มเฟือยออกไป ไม่เคยเอาการใช้เงินตามอารมณ์ออกไป แบบนี้ต่อให้ตั้งของเต็มบ้าน ชีวิตก็ยังวนอยู่ที่เดิม พระพุทธเจ้าสอนเรื่องเหตุและผล ไม่ได้สอนเรื่องดวงล้วนๆ ไม่ได้สอนให้รอปาฏิหาริย์ ในทางธรรมทุกอย่างเกิดจากเหตุ เหตุแห่งความเจริญคือความเพียร เหตุแห่งทรัพย์คือความขยันและความซื่อสัตย์ เหตุแห่งความมั่นคงคือวินัย ถ้าบ้านไหนมีสิ่งของที่ทำให้เรายึดติด จนลืมสร้างเหตุแห่งความดี ของนั้นแม้ดูศักดิ์สิทธิ์ ก็กลายเป็นอัปมงคลทันที ยกตัวอย่างง่ายๆ บางคนตั้งของบูชาเต็มบ้าน แต่ในบ้านไม่มีความสงบ เสียงทะเลาะดังทุกวัน ลูกไม่เคารพพ่อแม่ พ่อแม่ไม่เป็นตัวอย่างที่ดี แบบนี้จะหวังให้ของบนหิ้งช่วยได้อย่างไร มงคลที่แท้จริงเริ่มจากศีล ศีลห้าถ้ารักษาได้จริง บ้านจะเปลี่ยนทันที ไม่ฆ่า ไม่เบียดเบียน ไม่โกหก ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิด ไม่มัวเมา บ้านที่ไม่มีเหล้า ไม่มีการพนัน ไม่มีการโกหกหลอกลวง บ้านนั้นจะเริ่มมีทรัพย์โดยไม่รู้ตัว
เพราะเงินไม่รั่ว เพราะความไว้ใจกันเพิ่มขึ้น เพราะจิตใจไม่ฟุ้ง แต่ถ้าบ้านไหนตั้งของขลัง แล้วในบ้านยังเต็มไปด้วยอบายมุข นั่นแหละคืออัปมงคลตัวจริง จำไว้นะครับ ของไม่เคยทำให้ใครจน แต่ความหลงทำให้จน ความกลัวทำให้เสียเงิน ความอยากลัดขั้นทำให้ติดหนี้ ความเชื่อแบบไม่มีปัญญาทำให้ถูกหลอก ยิ่งบางคนเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสน เพื่อแก้เคล็ด แต่ไม่เคยแก้นิสัย ไม่เคยแก้การใช้จ่าย ไม่เคยแก้การตื่นสาย ไม่เคยแก้การขาดวินัย นี่ต่างหากที่ต้องเอาออกด่วน บ้านที่อยากให้ดีขึ้น ลองทำสิ่งง่ายๆก่อน จัดบ้านให้สะอาด เคลียร์ของที่ไม่จำเป็น บริจาคสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ ตั้งพระพุทธรูปในที่เหมาะสม แล้วกราบด้วยความเคารพ ไม่ใช่ด้วยความกลัว กราบเพื่อเตือนใจว่า วันนี้เราจะไม่โกง วันนี้เราจะไม่พูดร้าย วันนี้เราจะไม่ฟุ้งเฟ้อ นี่คือการบูชาที่แท้จริง การบูชาในพระพุทธศาสนาไม่ใช่การขอ แต่คือการทำตามคำสอน ถ้าอยากได้โชค ให้สร้างเหตุแห่งโชค ถ้าอยากได้ทรัพย์ ให้สร้างเหตุแห่งทรัพย์ ทำงานให้เต็มที่ เก็บเงินให้เป็น ใช้เงินอย่างมีสติ ไม่อายที่จะเริ่มต้นเล็กๆ นี่คือมงคลที่ไม่มีใครแย่งไปได้ สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่า อย่ากลัวว่าเอาของออกแล้วจะโชคร้าย ถ้าคุณเอาความงมงายออกไปด้วย ชีวิตจะเบาขึ้นทันที บ้านที่โล่ง ใจที่โล่ง ความคิดที่โล่ง จะเปิดทางให้ปัญญาเข้ามาแทน เพราะอัปมงคลที่แท้ไม่ใช่วัตถุ แต่คือใจที่หลงผิด และมงคลที่แท้ไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ แต่คือความดีที่เราทำทุกวัน ถ้าใจถูกทาง ต่อให้ไม่มีอะไรตั้งบูชาเลย ชีวิตก็ยังเจริญได้ แต่ถ้าใจผิดทาง ต่อให้ตั้งเต็มบ้าน ก็ยังรู้สึกขาดไม่รู้จบ เลือกให้ดีนะครับ ว่าจะเก็บอะไรไว้ในบ้าน และจะเก็บอะไรไว้ในใจ และยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่เคยคิดถึง บางบ้านไม่ได้มีของอัปมงคลเป็นวัตถุ แต่มีความคิดอัปมงคลแขวนอยู่เต็มผนัง คำพูดลบๆ คำสาปแช่งกันเอง คำประชดประชัน คำดูถูกลูก ดูถูกคู่ชีวิต สิ่งเหล่านี้ร้ายแรงกว่าของขลังใดๆ เพราะคำพูดคือพลังงานของจิต เมื่อพูดซ้ำๆทุกวัน มันจะกลายเป็นบรรยากาศของบ้าน บ้านที่มีแต่คำว่า ไม่มีเงิน ชีวิตฉันซวย ทำอะไรก็ไม่ขึ้น จิตจะเชื่ออย่างนั้นจริงๆ แล้วการกระทำก็จะเดินตามความคิด นี่แหละคืออัปมงคลที่ทำให้จนแบบมองไม่เห็น พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสัมมาวาจา คือการพูดชอบ พูดจริง พูดดี พูดให้เกิดประโยชน์ ถ้าบ้านไหนเปลี่ยนคำพูดได้ ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนทันที แทนที่จะพูดว่าไม่มีเงิน ให้พูดว่าเรากำลังสร้างฐานะ แทนที่จะพูดว่าฉันดวงไม่ดี ให้พูดว่าฉันกำลังสร้างเหตุใหม่ นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่นี่คือการตั้งจิตให้เดินถูกทาง
อีกอย่างหนึ่งที่ควรเอาออกด่วน คือการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น บางคนตั้งของบูชา เพราะเห็นคนอื่นมีแล้วรวยก็อยากมีตาม แต่ลืมดูว่าเขาขยันแค่ไหน เขาอดทนแค่ไหน เขาฝึกวินัยแค่ไหน เราเห็นแค่ปลายทาง แต่ไม่เคยเห็นเหตุที่เขาสร้างมา การเปรียบเทียบทำให้เกิดความโลภ ความโลภทำให้ตัดสินใจผิด ตัดสินใจผิดทำให้เป็นหนี้ หนี้ไม่ได้เกิดจากของไม่ดี แต่เกิดจากใจที่อยากเร็วเกินไป
ถ้าอยากให้บ้านเป็นมงคล เริ่มจากวางเป้าหมายเล็กๆ เก็บเงินวันละนิด ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ตื่นเช้าให้เป็นเวลา รักษาศีลให้มั่นคง ความมั่นคงไม่ได้มาในคืนเดียว แต่จะค่อยๆ งอกเหมือนต้นไม้ บางคนถามว่า แล้วของที่มีอยู่ควรทำอย่างไร ถ้าเป็นพระพุทธรูปให้จัดวางให้เหมาะสม กราบด้วยความเคารพ ถ้าเป็นของที่ทำให้กลัวหรือทำให้เสียเงินเกินตัว ให้พิจารณาถอนออกอย่างมีสติ ไม่ต้องทำพิธีใหญ่โต ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรตามมา เพราะสิ่งที่ตามเรามาจริงๆ คือกรรมของเราเอง ถ้าเราทำดี สิ่งดีจะตามมา ถ้าเราขยัน ทรัพย์จะตามมา ถ้าเรามีวินัย ความมั่นคงจะตามมา นี่คือกฎธรรมชาติ บ้านที่เต็มไปด้วยปัญญา แม้ไม่มีเครื่องรางเลย ก็ยังมีพลังแห่งความสงบ บ้านที่เต็มไปด้วยความหลง แม้มีของศักดิ์สิทธิ์เต็มผนัง ก็ยังวุ่นวายไม่จบ ลองถามตัวเองคืนนี้ สิ่งที่ทำให้เราหนักใจ คือของในบ้านหรือความคิดในใจ ถ้าเอาความกลัวออก เอาความงมงายออก เอาความอยากลัดขั้นออก บ้านจะโล่ง ใจจะเบา ชีวิตจะเริ่มชัดเจน เพราะมงคลที่แท้ไม่ต้องแพง ไม่ต้องหายาก ไม่ต้องลึกลับ มันคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่างซื่อสัตย์ อย่างอดทน และเมื่อเหตุถูกต้อง ผลย่อมค่อยๆ งอกงาม อย่าปล่อยให้ความเชื่อที่ไม่ผ่านปัญญามาบงการชีวิตทั้งชีวิต อย่าปล่อยให้ของที่ตั้งอยู่เงียบๆ มีอำนาจเหนือการกระทำของเรา เพราะคนที่จะพาชีวิตพ้นหนี้ พ้นความขัดสน พ้นความทุกข์ ไม่ใช่ของบนหิ้ง แต่คือใจที่ตื่นแล้ว และกล้าสร้างเหตุแห่งความเจริญด้วยตัวเอง และผมอยากให้ลึกลงไปอีกขั้นหนึ่ง บางคนเอาของอัปมงคลออกจากบ้านแล้ว แต่ยังไม่เอาความยึดติดออกจากใจ แบบนี้ชีวิตก็ยังไม่เปลี่ยนจริง เพราะรากของความขัดสนไม่ได้อยู่ที่วัตถุ แต่อยู่ที่ทิฏฐิ คือความเห็นผิด เห็นว่ารวยเพราะดวง เห็นว่าจนเพราะใครสักคนสาปไว้ เห็นว่าชีวิตพังเพราะของไม่ดีในบ้าน เมื่อเห็นผิด การกระทำก็ผิด เมื่อการกระทำผิด ผลก็ผิดตามไปด้วย พระพุทธเจ้าสอนให้เริ่มจากสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ เข้าใจว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุ เข้าใจว่ากรรมคือการกระทำ เข้าใจว่าปัจจุบันคือพื้นที่สร้างอนาคต ถ้าบ้านไหนอยากเปลี่ยนพลังจริงๆ ไม่ต้องไปหาวัตถุใหม่ แต่ให้เปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน ตื่นเช้าให้เร็วขึ้น จัดที่นอนให้เรียบร้อย ทำงานให้เต็มกำลัง พูดดีต่อกันมากขึ้น สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือพลังมงคลที่แท้
บางคนมีของเต็มบ้าน แต่ห้องรก เอกสารการเงินวางมั่วหนี้ไม่เคยจัดระบบ แบบนี้ต่อให้ตั้งของดีแค่ไหน ชีวิตก็วุ่นวาย
เพราะความไม่เป็นระเบียบ สะท้อนจิตที่ไม่เป็นระเบียบ ลงเริ่มจากโต๊ะทำงาน เริ่มจากสมุดบัญชีรายรับรายจ่าย เริ่มจากการเคลียร์หนี้ทีละก้อน นี่คือพิธีกรรมที่ได้ผลจริง ไม่ต้องจุดธูปไม่ต้องรอฤกษ์ไม่ต้องรอใครมาแก้ให้ เพราะผู้แก้ชีวิตเราคือตัวเราเอง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก อย่าใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการไม่พัฒนา บางคนบอกว่า ฉันทำบุญเยอะแล้ว เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเอง แต่ยังใช้เงินเกินตัว ยังไม่วางแผนอนาคต ยังไม่ฝึกทักษะใหม่ บุญไม่ใช่ทางลัด บุญคือแรงสนับสนุน ถ้าเราขยัน บุญจะส่งเสริม ถ้าเรามีวินัย บุญจะผลักดัน แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย บุญก็ช่วยได้จำกัด บ้านที่เป็นมงคลจริง ไม่ใช่บ้านที่มีแต่ของแพง แต่คือบ้านที่มีพลังใจแข็งแรง พลังใจที่ไม่ยอมแพ้ง่าย พลังใจที่ไม่โทษสิ่งลี้ลับ พลังใจที่กล้ายอมรับความผิดพลาด เมื่อเรากล้ายอมรับว่าที่ผ่านมาเราใช้เงินผิด เราเชื่อผิด เรากลัวผิด นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ความกลัวทำให้เสียเงิน ความโลภทำให้เป็นหนี้ ความหลงทำให้วนซ้ำ ถ้าเอาสามอย่างนี้ออกจากบ้านได้ ต่อให้ไม่มีของศักดิ์สิทธิ์เลย ชีวิตก็เริ่มโปร่ง คืนนี้ลองเดินดูบ้านเงียบๆ ดูว่าอะไรทำให้เรารู้สึกหนักใจ ดูว่าอะไรทำให้เราต้องจ่ายซ้ำๆ ดูว่าอะไรทำให้เรากังวลโดยไม่มีเหตุผล ถ้ามันไม่ทำให้เกิดปัญญา ไม่ทำให้เกิดความดี ไม่ทำให้เกิดความสงบ พิจารณาเอาออก แล้วแทนที่ด้วย หนังสือดีๆ สมุดบันทึกเป้าหมาย พื้นที่สำหรับนั่งสมาธิ พื้นที่สำหรับคุยกันอย่างจริงใจ มงคลไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่มงคลคือความถูกต้องในชีวิตประจำวัน เมื่อบ้านสะอาด การเงินเป็นระเบียบ คำพูดสุภาพ ศีลมั่นคง พลังชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยน ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ เพราะปาฏิหาริย์ที่แท้ คือการที่คนคนหนึ่ง ตื่นจากความหลง แล้วเริ่มสร้างเหตุใหม่ด้วยตัวเอง ถ้าอยากพ้นหนี้ เริ่มจากเลิกหวังทางลัด ถ้าอยากพ้นจน เริ่มจากเลิกโทษสิ่งลี้ลับ ถ้าอยากให้บ้านเป็นมงคล เริ่มจากทำให้ใจเป็นมงคล และเมื่อใจเป็นมงคลแล้ว บ้านทั้งหลังก็จะเปลี่ยนตาม โดยไม่ต้องพึ่งของใด ๆ เลย และก่อนจะจบ ผมอยากให้ทุกคนหยุดฟังสักครู่ ลองถามตัวเองตรงๆว่า ที่ผ่านมาเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือต้นเหตุ
เวลาการเงินติดขัด เราไปหาของมาบูชา หรือเรากลับมาดูพฤติกรรมการใช้เงิน เวลาชีวิตสะดุด เราไปแก้เคล็ด หรือเรากลับมาทบทวนวินัยของตัวเอง นี่คือจุดชี้เป็นชี้ตายของชีวิตเลยนะครับ ถ้าเรายังเชื่อว่าวัตถุเปลี่ยนโชคได้ แต่ไม่เชื่อว่าความเพียรเปลี่ยนชีวิตได้ เราจะวิ่งวนอยู่ในวงจรเดิม พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพ ไม่ได้ตรัสรู้เพราะมีของขลัง แต่ตรัสรู้เพราะความเพียรและปัญญา พระองค์เอาชนะกิเลสไม่ใช่ด้วยพิธี แต่ด้วยสติ นี่คือหัวใจของคำสอน สิ่งอัปมงคลที่แท้จริงในบ้านมีมากกว่าสี่อย่าง คือ 1. ความเกียจคร้าน 2. ความฟุ้งเฟ้อ 3. ความโลภ 4. ความหลงงมงาย ถ้าสี่อย่างนี้ยังอยู่ ต่อให้บ้านเต็มไปด้วยของศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตก็ยังสั่นคลอน
แต่ถ้าสี่อย่างนี้ถูกกำจัดออก ต่อให้บ้านธรรมดา ชีวิตก็มั่นคงได้ อย่ากลัวการเอาของออก แต่จงกลัวการเอาความจริงออกจากใจ อย่ากลัวว่าจะไม่มีอะไรคุ้มครอง แต่จงกลัวว่าจะไม่มีศีลคุ้มครอง ศีลคือเกราะ สติคือไฟฉาย ปัญญาคือเข็มทิศ สามอย่างนี้ไม่มีใครขโมยได้ ไม่มีใครทำลายได้ บ้านที่มีศีล แม้เงินยังไม่มาก แต่จะไม่รั่ว บ้านที่มีสติ แม้ปัญหายังมี แต่จะไม่ล้ม บ้านที่มีปัญญา แม้เริ่มจากศูนย์ แต่จะค่อยๆเติบโต ลองคิดดูให้ลึก ถ้าเราหยุดซื้อของที่ไม่จำเป็น ปีหนึ่งจะเหลือเงินเท่าไหร่ ถ้าเราหยุดเล่นการพนัน ชีวิตจะเบาขึ้นแค่ไหน ถ้าเราหยุดหวังรวยเร็ว แล้วหันมาสร้างรากฐาน อีก 5 ปี ชีวิตจะต่างจากวันนี้แค่ไหน นี่คือคำถามที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ของอับมงคลที่ควรเอาออกด่วน ไม่ใช่รูปปั้น ไม่ใช่ของโบราณ ไม่ใช่วัตถุลึกลับ แต่คือความคิดที่ทำให้เราอ่อนแอ ถ้าคืนนี้คุณกล้าเอาความกลัวออก กล้าเอาความหลงออก กล้าเอาความอยากลัดขั้นออก บ้านจะเบาลงทันที ไม่ต้องรอฤกษ์ไม่ต้องรอใครอนุญาต ชีวิตคุณเริ่มเปลี่ยนได้ ตั้งแต่วินาทีที่คุณตื่น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้บ้านของคุณเป็นบ้านที่มีปัญญาคุ้มครอง